คำพยากรณ์ของคนลัคนาราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ในปีก่อนๆหน้านี้นะคะ ประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยอยู่ไปแบบสังกตาย ใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆ ไม่มีหลักอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่มีเป้าหมายอะไรที่แน่นอนนะคะ ทำให้ใช้ชีวิตแบบผ่านไปเป็นเดือนเป็นปี ไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตต้องมีอะไรทำอะไรเพื่ออะไรนะคะ แต่ปีนี้นะคะ หลังพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนจะเป็นจุดชีวิตที่เปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนทัศนคติ มีหลักมีฐานทางความคิดมากขึ้นนะคะ มีการคิดถึงอนาคต คิดถึงเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นนะคะ โดยจะส่งผลต่อเรื่องการงาน การเงินความรักแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวปริมจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปเจาะลึกชีวิตด้านต่างๆ การเงินการงานความรักกันค่ะ ดวงการงานของคนลัคนาราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ มีโอกาสดีๆในเรื่องการงานนะคะ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการงานนะคะ เพราะว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสดีๆ มีการต่อยอดเรื่องการงาน ผู้ใหญ่อุปถัมภ์หนุนนำค้ำชูนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ด้วยความที่ดาวการงาน ดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ ตอนนี้ เดือนมีนานะคะ ตอนนี้เดือนมีนา ดาวการงานของเขาเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะนะ ลาภะแปลว่าความสำเร็จ แปลว่าโอกาสดีๆ สิ่งที่ได้เกินความคาดหมายนะคะ แปลว่าโชคลาภด้วยนะคะ ทีนี้พอดาวการงานเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนโชคลาภ ก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องการงานนะคะ แต่ทีนี้นะคะ พอหลังวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ดาวการงานเนี่ยจะย้ายออกจากเรือนลาภะ เข้าไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ จุดนี้นี่แหละปริมอยากจะบอกทุกคนว่าหากคุณมีเป้าหมายอะไรหรือวางแผนอะไรนะคะ กับผู้ใหญ่กับเพื่อนร่วมงานที่จะทำธุรกิจนะคะ หรือจะทำอะไรที่สืบสานต่อยอดพัฒนานะคะ ในจังหวะนี้ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอดาวย้ายเข้าไปในเรือนวินาศนะคะ ให้คุณทำตามแผนเดิมที่คุณวางไว้เลยนะคะคำว่าวินาศในทางโหราศาสตร์คุณอาจจะฟังแล้วรู้สึกใจเสีย แต่จริงๆแล้ววินาศทางโหราศาสตร์เนี่ยมันแปลว่าการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แปลว่าการตามหลังก็คือการตามแผนที่คุณวางไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ให้คุณทำตามแผนเดิมไว้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดาวการงานของคุณไปอยู่ในหลบมุมแก่ดวงชะตาของคุณก็จริงนะคะ แต่มันเปรียบเสมือนว่าคุณได้ขึ้นภูเขาไปลูกหนึ่งแล้ว เห็นวิวที่สวยงาม ทิวทัศน์ที่สวยงามแล้ว แต่คุณลืมเอาอาหาร เอาสิ่งอำนวยความสะดวกขึ้นไปด้วยนะคะ ในตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แต่ปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหมือนคุณเดินลงจากภูเขา แล้วมาตะเตรียม ของเตรียมอาหารเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วพาขึ้นไปในตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณเตรียมของเหมือนเตรียมความรู้วิชาเรียนรู้นะคะปรับแก้กลยุทธ์ต่างๆนะคะบริหารจัดการต่างๆและมันจะไปสำเร็จเห็นผลนะคะเสวยสุขมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องเอ่อความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่ง ใจเสียว่าเฮ้ยดาวพฤหัสเนี่ยมันคือดาวการงานนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนที่ไม่ดีนะคะก็คือเรือนวินาศจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของมันคือการวินาศคือการตระเตรียมนะคะการเตรียมความพร้อมที่จะสำเร็จในปีถัดไปนั่นเองนะคะและคนลัคนาราศีเมถุนนะคะตอนนี้ถึงจุดเวลาของคุณแล้ว ที่คุณจะได้โชว์ฝีมือโชว์ศักยภาพของคุณได้เต็มที่นะคะอีกประการหนึ่งนะคะการที่มีดาวราหูนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนการงานนะคะราหูนี้มาจากเรือนสุภะนะคะและราหูเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานเนี่ยเมื่อพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะและเขาจะอยู่ไปหนึ่งปีครึ่งนะคะโดยจะให้อิทธิพลในเรื่องของการเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะเกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับการศาสนาเกี่ยวกับคุณงามความดีความเจริญก้าวหน้านะคะดังนั้นเมื่อเรือนการงานของคุณนะคะเจอดาวราหูเข้ามานะคะสถิตอยู่โคจรสถิตอยู่ในเรือนการงานก็จะทำให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเป็นสำคัญนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเจริญขึ้นนะคะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศได้ด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงนะคะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะเกี่ยวกับธุรกิจกลางคืนนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการส่งออกการค้าขายที่เกี่ยวกับจีนอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นผลดีมากๆสำหรับคนลัคนาราศีเมถุนค่ะ ดวงการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะเกิดภาระหนักๆในเรื่องการเงินใช้จ่ายเงินหนักๆเนี่ยมาเยอะแล้ว สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะปีนี้จะดีกว่าปีก่อนๆนะคะก็มีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินมีการเปลี่ยนแปลงรับรายได้เสริมในเรื่องการเงินมากขึ้นนะคะการทำมาหากินอะไรเพิ่มเติมพิเศษดีขึ้นนะคะเพราะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานด้วยนะคะและก็ดาวดีเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลในเรื่องเรือนการเงินหรือดาวการเงินมากนักนะคะก็ต้องดูพื้นเดิมพื้นดวงชะตาเดิมด้วยนะคะแต่ก็ไม่ได้มีดาวร้ายดาวเสียนะคะที่ส่อง เข้ามาในเรือนการเงินหรือว่าเบียนเรือนการเงินอยู่นะคะก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่ต้องเสียเงินหนักๆนะคะมีเหตุการณ์ที่ต้องเอ่อจับจ่ายใช้สอยหนักๆนะคะประคองครอบครัวบุตรบริวารอะไรอีกแล้วนะคะแต่ปีนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่มีจังหวะดีๆในเรื่องลาภผลนะคะมีโอกาสมีโชคดีมีโชคลาภนะคะดังนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีเมถุนนะคะก็อาจจะต้องมาเช็คดวงรายเดือนนะคะปริมจะเข้ามาเจาะลึกนะคะทำคลิปเจาะลึกดวงรายเดือนให้แก่คนลัคนาราศีเมถุนนะคะหรือทุกลัคนาราศีด้วยนะคะคนลัคนาราศีเมถุนก็อาจจะต้องมาเช็คดวงรายเดือนกับปริมอีกทีนึงค่ะ ดวงความรักของคนลัคนาราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เป็นจังหวะโอกาสดีๆ ที่จะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนถูกใจนะคะ โดยจะมาจากช่องทางของการทำงานร่วมกันทำงานบริษัทเดียวกัน อาจจะไม่เคยมองหน้ากัน ไม่ได้แบบว่ามีลักษณะพิเศษหวังต่อกันนะคะ แต่ว่าปีนี้อาจจะเจอจุดที่ทำให้รู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถสานความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นแฟนได้เลยนะคะ หรือสำหรับบางคู่นะคะ บางคนก็อาจจะเจอรักทางไกล long relationship นะคะ มีแฟนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่อาจจะเกิดจุดเปลี่ยนก็ได้นะคะ จุดเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือในทางที่ร้ายก็ได้นะคะ ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมและขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความรักปัจจุบันของคุณด้วยนะคะ หากคุณมีความรักความสัมพันธ์ปัจจุบันที่ดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ เป็นแฟนกันแต่เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่เป็นคู่ชีวิตกันลงหลักปักฐานกันมากขึ้นนะคะ มีการแต่งงานกันก็ได้นะคะ จดทะเบียนสมรสหรือสำหรับใครนะคะที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ไม่ค่อยที่จะไปทิศทางที่ดีเท่าไหร่นักนะคะ ในปีนี้ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันทำให้เป็นสิ่งที่คุณไม่อยากจะให้เกิดก็ได้นะคะ อาจจะ say goodbye คนละทางกันเลยก็ได้นะคะ แต่หากคุณยังรู้สึกว่าอยากจะไปต่อกับคนนี้นะคะ ให้คุณปรับเปลี่ยนที่ตัวเองนะคะ ปรับพฤติกรรมนะคะ ปรับมุมมองทัศนคติการอยู่ร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องการยืดระยะเวลาความสัมพันธ์ของคุณให้ยาวนานยิ่งขึ้นได้ค่ะ